ท่านจะคิดสิ่งใด จะพูดสิ่งใดด้วยวาจา ต้องเอาปัญญาเข้าสอดส่องตรองซะก่อนหนา ถ้าว่าร้อน เราอย่าพูด ร้อนเขาอย่าพูด ร้อนทั้งเราทั้งเขาอย่าพูด ถ้าว่าไม่ร้อนแล้วก็พูดเถิด ท่านจะคิดสิ่งใดทางใจ ถ้าว่าร้อนเราอย่าคิด ร้อนเขาอย่าคิด ร้อนทั้งเราทั้งเขาอย่าคิด ถ้าไม่ร้อนเราร้อนเขาล่ะ ก็คิดเถิด พระธรรมเทศนา พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร
GBN Global Buddhist Network. Discover Peace Within.
ฉันคือนักเรียนอนุบาล เรียนเรื่องนิพพานพบสามโลกัน เรียนวิชาความจริงของชีวัน ก็ชื่อโรงเรียนของฉัน ฝันในฝันวิทยา ตื่นนอนตอนเช้าก่อนไปทำงาน ฉันทำกันบ้านที่คุณครูให้มา ด้วยจิตใจที่บันเทิงหันษา ตอนค่ำก็มาเข้าเรียน รู้เรื่องหยุดใจ
เรียนนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาผู้มีบุตรทุกท่าน ต่อจากนี้ไป เราจะน้อมรำลึกถึงพระคุณ ของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยการกล่าวคำสรรเสริญเป็นทำนองสรพัญญะ ขณะกล่าวคำสรรเสริญขอให้ทุกท่านทำใจให้ผ่องใส หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายเพื่อปฏิบัติบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ เรียนเชิญนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาผู้มีบุตรทุกท่าน นั่งคุกเข่าประนมมือ ตั้งใจกราบพระเดชคุณหลวงปู่โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 คาถาสำเร็จ072แม้มืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม แม้มืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม แม้มืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม เนื้อนาบุญ072พระมหาธรรมกายเจดีย์เป็นเนื้อนาบุญของโลกล่า มหาจุลามณีเป็นเนื้อนาบุญของสวรรค์ พระในบ้านเป็นเนื้อนาบุญของครอบครัว พระในตัวเป็นเนื้อนาบุญของเรา คำขวัญ 072 เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย การบ้าน 072 ข้อ 1 เมื่อกลับไปถึงบ้าน เอาบุญไปฝากคนที่บ้าน ข้อ 2 จดบันทึกผลของการปฏิบัติธรรม ข้อ 3 ก่อนนอนให้นึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด ข้อ 4 เวลานอนหลับให้หลับในอู่ทะเลบุญ ข้อ 5 เวลาตื่นนอนให้ตื่นในอู่ทะเลบุญ ข้อ 6 เมื่อตื่นแล้วรวมใจเป็นหนึ่งกับองค์พระ1 นาที ใน1 นาทีนั้นให้เรานึกว่าเราโชคดีที่รอดมาอีก1 วัน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข อันตัวเรานั้นตายแน่ตายแน่ ข้อ 7 ทั้งวันให้ทำความรู้สึกว่าตัวเราอยู่ในองค์พระ องค์พระอยู่ในตัวเรา ตัวเราเป็นองค์พระ องค์พระเป็นตัวเรา ข้อ 8 ทุก1 ชั่วโมง ขอ1 นาที เพื่อหยุดใจนึกถึงดวง องค์พระ หรือทำใจนิ่งๆ ว่างๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ข้อ 9 ทุกกิจกรรมตั้งแต่ตื่นนอน ไม่ว่าจะเป็นการล้างหน้า อาบน้ำ แต่งตัว รับประทานอาหาร ล้างจาน กวาดบ้าน ออกกำลังกาย ขับรถ ทำงาน ให้เรานึกถึงดวง หรือองค์พระไปด้วย ข้อ 10 สร้างบรรยากาศให้ดี สดชื่น ด้วยรอยยิ้ม และปิยวาจาครับ วาทธรรม 072 สิ่งที่ต้องสั่งสมคือบุญกุศล สิ่งที่ต้องแสวงหาคือพระรัตนตรัยภายใน เป้าหมายชีวิตคือที่สุดแห่งธรรม ที่พักระหว่างทางคือดุสิตบุรี วงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ สิ่งที่ต้องสั่งสมคือบุญกุศล สิ่งที่ต้องแสวงหาคือพระรัตนตรัยภายใน เป้าหมายชีวิตคือที่สุดแห่งธรรม ที่พักระหว่างทางคือดุสิตบุรี วงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ สิ่งที่ต้องสั่งสมคือบุญกุศล สิ่งที่ต้องแสวงหา คือพระรัตนตรัยภายใน เป้าหมายชีวิตคือที่สุดแห่งธรรม ที่พักระหว่างทาง คือดุสิตบุรี วงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ เรียนเชิญนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาผู้มีบุตรทุกท่าน นั่งคุกเข่าประนมมือ ตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ